สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ มาพบกันอีกติ๋วอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวติ๋วจะพาไปชมรุ่นไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ ติ๋วก็จะพานำชมรุ่นนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าแทนเป็นเจ้าตัว Revo 2.4 Mid Auto ค่ะนะคะที่มาพร้อมกับ Euro 5 แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ 980,000 กับอีก 1,000 บาทค่ะ แต่ว่าสีขาวนะคะที่โชว์อยู่นะคะได้ลดลงอีก 7,000 ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 970,000 กับอีก 4,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ และเจ้าตัว Euro 5 เนี่ยเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวติ๋วจะพานำชมทีละจุดทีละจุดพร้อมๆกันนะคะ คุณลูกค้าจ๋าไปกันค่ะ เดี๋ยวติ๋วจะพานำชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เจ้าตัว Euro 5 นะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือมาพร้อมกับไฟหน้า LED พร้อมไฟโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งในส่วนของด้านหน้าก็คือเหมือนเดิมนะคะ แล้วที่เพิ่มเติมก็คือเป็น Euro 5 นั่นเองค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED เช่นเคยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะติ๋วขออนุญาตเน้นย้ำว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ คุณลูกค้าจ๋าแต่ว่าเพิ่มเครื่องยนต์เป็น Euro 5 นั่นเองค่ะนะคะ แล้วต่อมาค่ะนะคะในส่วนของ แล้วต่อมาค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเรานำชมด้านข้างพร้อมๆกันเนาะก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะติ๋วขออนุญาตนะคะ ตัวนี้ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็ก ขอบ 17 เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินปัดดำแบบนี้นะคะในส่วนของด้านนอกเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะ แต่ว่าที่เพิ่มเติมจะเป็นในส่วนของตัวด้านใน เดี๋ยวติ๋วพานำชมด้านในค่ะไปค่ะ จะพานำชมด้านในพร้อมๆกันนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ในส่วนของตัว Euro 5 นะคะ อาจจะพูดคำนี้เยอะนิดนึงนะคะ ก็นะคะนี่ค่ะก็คือจะมีในส่วนของตัวสัญลักษณ์นะคะ ที่คุณลูกค้าเห็นนะ นี่เลยนะคะ ที่เพิ่มเติมมาทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้าจ๋าแต่ที่เพิ่มเติมมาก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ ที่เป็น Euro 5 นะคะ คือตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยว่ารถของคุณลูกค้าเนี่ยได้เป็นตัว Euro 5 หรือยังเป็น Euro 4 อยู่นะคะ ก็คือดูที่สัญลักษณ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ในส่วนของหน้าจอทั้งหมดนะคะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิม แต่พี่เพิ่มเติมก็คือขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือจะแสดงผลนะคะ มีโชว์วันมีอะไรแบบนี้ที่คุณลูกค้าเห็นตามหน้าจอนะคะขนาดหน้าจอนะคะมาพร้อมอยู่ที่ 10.2 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าทำให้ดูทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวติ๋วจะเปิดให้ดูเนาะว่ามันขนาดเป็นแบบไหนและทัชสกรีนแบบไหนนะคะ ก็ติ๋วก็จะพานำชมหน้าจอใหม่นะคะ คุณลูกค้าจ๋าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับขนาด 10.2 นิ้วนะคะ นี่เลยค่ะ ขนาดความจอของเขาก็จะยาวขึ้นกว่าตัวเดิมนิดนึงนะคะ นี่เลยก็จะโชว์ออปชันต่างๆนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ คุณลูกค้าจ๋าซึ่งเหมือนเดิมแต่ขนาดจอเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ นี่เลยเราก็สามารถเล่นออปชันต่างๆ ตรงนี้ได้เลย เชื่อมบลูทูธเชื่อม Apple CarPlay อะไรได้ปกตินะคะ แต่ว่าขนาดหน้าจอก็คือใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูทันสมัยขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ แล้วในส่วนของภายในก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ อันนี้ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวติ๋วพานำชมในส่วนของด้านท้ายกันค่ะ ไปกันค่ะ ติ๋วจะพานำชมในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ คุณลูกค้าจ๋าในส่วนของตัวรุ่น Revo 2.4 Mid นะคะออโต้ในส่วนของตัว Euro 5 แล้วนั่นเองนะคะคุณลูกค้าก็คือจะเห็นได้เลยนะคะณตอนนี้นะคะก็คือทุกอย่างนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟท้าย LED นะคะ จะเป็นตัวนี้ที่มองเห็นยามค่ำคืนแบบชัดเจนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 4 จุดอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็กันชนท้ายเป็นสีเทาดำนะคะ เหมือนตัวรุ่น Rocco เลยนะคะ ก็คือทุกอย่างเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมก็คือเป็นเครื่องยนต์ Euro 5 นั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วตรงมือจับก็เป็นโครเมียมมาให้แล้วนะคะ ซึ่งตัวที่ติ๋วทำ present นะตอนนี้เป็นรุ่นรถเป็นโชว์นะคะ เป็นรถ test drive นั่นเองนะคะ ก็คือตัวนี้จะยังไม่ได้ติดตั้งตกแต่งอะไรนะคะ ก็คือยังเป็นกระบะ ล้วนๆอยู่นะคะ ซึ่งยังไม่ได้ใส่กระบะ liner นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นรถ test drive นะคะ ขออนุญาตแจ้งก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ในส่วนของของแถมต่างๆนะคะ เดี๋ยวติ๋วก็จะให้รายละเอียด เดี๋ยวติ๋วจะให้พวกอุปกรณ์ของแถมฟิล์มพวกกันสนิมอะไรอย่างนี้แต่งให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวติ๋วพานำชมตัวรถพร้อมๆกันค่ะ นี่เลยเดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ ที่เปลี่ยนแปลงที่เพิ่มเติมก็อย่างที่ติ๋วอธิบายไปนะคะ แล้วก็นะคะ เพิ่มเติมก็แค่เป็นบางจุดบางส่วนเนาะแล้วก็ที่เพิ่มเติมก็คือเป็นเครื่องยนต์ Euro 5 นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะติ๋วก็พานำชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ใหม่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Euro 5 นั่นเองค่ะนะคะ เป็นตัวรุ่น Revo 2.4 D-cab ตัว Mid Auto นะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง มีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ติ๋วก็พานำชมไปแล้วนะคะ หวังว่าคุณลูกค้ารับชมนี้จะชอบ รับชมคลิปนี้จะชอบนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะสนใจโปรโมชั่นอะไรก็อย่าลืม คลิกไลน์มาหาติ๋วได้เลยนะคะ ติ๋วจะคลิกลิงก์ไลน์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นในส่วนของตัวดาวน์ 25%ผ่อน 4 ปี ดอกเบี้ย 0%นะคะ คุณลูกค้าจ๋า แต่ว่าผ่อนยาวกว่านี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะ ว่าดอกเบี้ยที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็พร้อมของแถมนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ หวังว่าคุณลูกค้ารับชมนี้คลิปนี้นะคะ จะชอบ แล้วอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจดีๆ ที่สำคัญให้ติ๋วเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ติ๋วทุกคลิปทุกทุกคลิปนะคะ แล้วก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์แชร์ให้เพื่อนด้วยนะคะ ติ๋วก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ หวังว่าจะได้ให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ